ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชาย มาให้ดูอีกองค์หนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายองค์นี้ จากการสแกน ตรวจ เนื้อโลหะเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ทองแดง 71.11% มีดีบุกอยู่ 1.729% ซึ่งลักษณะของสีสันวรรณะลักษณะของผิวพระเนี่ย จะเข้าข่ายในเรื่องของ เนื้อขันลงหินที่เขาพูดกันครับเพราะว่ามีเรื่องของ ดีบุก ผสมอยู่เยอะนะครับ 1.7 ซึ่งบางองค์ที่ผมเคยเอามาให้ดูเนี่ยก็มีดีบุกเนี่ย 2% 3% ก็มี นะครับอยากให้มองตรงนั้นอยากให้ นักสะสมเนี่ยลอง พิจารณาตรงนั้น นะครับคนที่ปฏิเสธเรื่องของการ สแกนตรวจเนื้อโลหะเนี่ยท่านต้องถามตัวเองหน่อยแล้วครับว่า ถ้าท่านมีโลหะก้อนหนึ่งที่ท่านสงสัยนะครับว่าเป็นทองคำไหม เป็น โลหะที่มีค่าไหมเป็นโลหะที่หายากไหมเนี่ย ท่านจะใช้วิธีไหนครับ ท่านจะถามใครนะครับเอา เคมีมาหยดเอาไปลนไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับมัน ไม่ได้ผลที่แม่นยำเท่ากับการไปสแกนเนื้อโลหะหรอกครับ ถือเป็นการตรวจที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผลเร็วที่สุด มีวิธีอื่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีการทำลายหรือว่ามีการขูดเนื้อ ไปทดสอบ แต่ว่าการสแกนเนี่ยเราใช้เวลาประมาณนาทีเดียวเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันมีส่วนผสมของอะไร นะครับเพราะฉะนั้นท่านลองคิดดูนะครับว่าท่านมีพระโลหะ องค์หนึ่งเนี่ย แล้วถามว่าเป็นเนื้ออะไร มีส่วนผสมของโลหะอะไรบ้าง ใครจะตอบได้จะมีใครรู้ครับ บอกว่าเป็นพระเนื้อชินเงิน หรือว่าเป็นพระ เนื้อสำริด คำถามคือ รู้ได้ยังไง แล้วมีส่วนผสมอะไรเท่าไหร่ ท่านลองตั้งคำถามตรงนี้ให้กับตัวเองนะครับ ผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่าผมหา วิธีที่จะได้คำตอบ ก็คือผมไปสแกนตรวจโลหะ ซึ่งการสแกนเนี่ยก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ หลายตัวหลายที่ที่เขารับตรวจรับสแกนกันเพียงแต่ว่าผลของการสแกนตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปต่อเราก็ไปวิเคราะห์ต่อว่าเขาให้ องค์ประกอบอะไรบ้างนะครับเขาทำให้เรารู้ ธาตุอะไรบ้าง นะครับอยากให้นักสะสม พระหล่อโบราณเนี่ยลอง วิเคราะห์ลองคิดตามดูตรงนี้ นะครับผมเองทำคลิปหลายๆคลิปเนี่ยเพื่อที่จะให้นักสะสมเนี่ยได้ตั้งข้อสังเกต หรือว่าคิดตามในบางประเด็น นะครับโลหะล้ำค่าที่หายาก มีอยู่ในพระหล่อโบราณมีอยู่ในพระยุคเก่า มีได้ยังไง หรือแม้แต่การที่ผมเอาผลตรวจของ พระบางอย่างซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ทองคำผสมอยู่ หรือมีเงินผสมอยู่ มาได้ยังไง แล้ว ลักษณะ ของพระลักษณะที่ผมพูดถึงเนี่ย มีโอกาสไหมที่เป็นพระปลอมแล้วขายกันองค์ละ100 200ท่านคิดว่าแบบไหนที่จะทำให้ท่านได้ พบกับ พระเก่าพระทันยุค แล้วก็เรื่องของการดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงซึ่งผมบอกว่าควรจะมี กันไว้ได้แล้วเนี่ยนะครับลองมาดูความเหี่ยวย่นลองมาดูธรรมชาติที่ผิวพระลองมาดูสีลองมาดูสนิมที่ผิวพระ ว่า แบบไหนที่จะทำให้ท่านเห็นรายละเอียดได้ดีกว่าลองสังเกตนะครับ คลิปใหม่ๆที่ทำกันเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนทำเนี่ย ก็ ไม่ค่อยเน้นเรื่องของตำหนิพิมพ์แล้วหรือแม้แต่เซียนใหญ่ที่เมื่อก่อนเนี่ยออกคลิปกันบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพูดถึงแล้ว เพราะว่าเรื่องของการยอมรับเรื่องของ คนที่คิดตามเนี่ยก็ไม่ค่อยคล้อยตามแล้ว นะครับแล้วก็การที่หยิบพระมาบางอย่างก็ยังเรียบเรียบตึงๆดูยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ก็มาชี้ตำหนิมาชี้จุดตายมาชี้จุดจ่ายตังกัน นะครับก็เลยอยากให้ลอง คิดดูตรงนั้น ครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็มาดูเรื่องของการสแกนเนื้อโลหะว่าพระที่พบทองแดง 71% แล้วก็มีดีบุก 1.7% เนี่ย สีสันวรรณะผิวพระเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับก็มาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง ซึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายองค์นี้เนี่ย มีทองแดง 71.11 มี ดีบุก 1.729 ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นโลหะที่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นว่า สำหรับพระที่มีเปอร์เซ็นต์ทองแดงและดีบุกสูงๆเนี่ย เราเห็นอะไรที่ผิวพระ นะครับองค์นี้เนี่ยถ้าดูเรื่องของกายภาพก่อนดูภายนอกก่อนเนี่ยเรื่องของ พิมพ์เนี่ย ก็ไม่ได้อยากชี้ตำหนินะครับไม่ได้อยากชี้จุดตายอะไรเพียงแต่ว่าแค่อยากให้เห็นว่า ตา คิ้วครับที่คิ้วของท่านเนี่ย ก็คิ้วขวาก็จะสูงกว่านิดนึง แล้วก็มีเรื่องของขี้ตาที่เขาพูดถึงกันเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมเองไม่ได้ สนใจอะไรมากนักนะครับผมเองผมสนใจเรื่องของสนิมทองแดงที่ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้ นะครับเห็นที่ รอบดวงตาท่านไหมครับ สีเข้มสีอ่อนสีน้ำหมากที่ผมเคยพูดหรือว่าเน้นย้ำกับนักสะสมหลายๆท่านว่า ถ้าท่านได้พระที่ไม่ผ่านการล้าง นะครับเราจะเห็นร่องรอยของสนิมอย่างที่ผมบอกว่าโลหะทุกชนิดมีสนิม นะครับโลหะทุกชนิดมีออกไซด์เพียงแต่ว่าสนิมเนี่ยไม่ได้ ปรากฏให้เราเห็นแบบสนิมเหล็กทุกชนิดไป เพียงแต่ว่าองค์นี้เนี่ยถ้าเราไปดูเรื่องของผลตรวจธาตุโลหะเราจะเห็นเลยว่ามีเหล็กอยู่แค่ 0.837 นะครับประมาณ 0.8 แต่สนิมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสนิมของทองแดง นะครับสีส้มๆสีน้ำหมากสีเหลืองอมน้ำตาลแบบนี้ เนี่ยครับลองดู พระที่ผมเอามาให้ดูแล้วก็ภายใต้สนิมเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของตามุ้งเราจะเห็นร่องรอยของรากผักชีเราจะเห็นเสี้ยนขวางไปขวางมา เห็นไหมครับสังเกตดีๆที่จมูกท่านนี่เราก็เห็น ผมพูดหลายครั้งเลยว่าพระที่ ไม่ได้ผ่านการใช้พระที่ เก็บ เราจะเห็นร่องรอยของสนิมทั้งเรื่องของเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิวพระเรื่องของขี้เบ้า นะครับเห็นไหมฮะความเข้มความอ่อนแบบนี้เนี่ยฮะรอยตามมุ้งรอยรากผักชีมันจะปรากฏให้เราเห็นทั่วไปหมดแล้วครับ นี่ครับพอกระทบแสงไฟเห็นไหมครับ เห็นที่แขนท่านไหมครับ ความเหี่ยวแบบนี้มันเป็นธรรมชาติ แล้วเราดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนั่นหมายความว่าเราเห็นรายละเอียด วันนี้อย่าปฏิเสธกล้องกำลังขยายสูงเลยครับ ประเทศไทยเราจะไปดาวอังคารกันอยู่แล้วนะครับเราพูดกันแบบนั้นเพียงแต่ว่าเราเองเราควรจะหาคำตอบเราควรจะหาเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยหรือหาหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่จะมาตอบเรา นะครับอย่าไปเน้นแนวทางหยิบพระดูพิมพ์เลยครับ หยิบพระดูตำหนิจุดตาย เราดูความเก่าดีกว่าครับแล้วเราดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงเราใช้เทคโนโลยี นะครับมีคนพูดว่ากล้อง 10x นี่สมัยสงครามโลกอะครับ ก็ไม่ได้เถียงว่าการใช้กล้อง 10x เนี่ยมันคลาสสิก นะครับมันมีเสน่ห์ เพียงแต่ว่า ตรงนั้นเนี่ยถ้าจะมาใช้วิเคราะห์จะมาใช้ฟันธงเนี่ย เราเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาดูดีกว่าครับ ให้เราเห็นอะไรเนี่ยครับเราเห็นร่องรอยของการผุกร่อนเราเห็นร่องรอยของความไม่เรียบที่ผิวพระ เห็นความเป็นธรรมชาติเห็นรอยตามมุ้งเห็นรอยรากผักชีแบบนี้ไหมครับ คือถ้าเราเห็นแบบนี้เนี่ย คือยังไงพระมีอายุแน่นอน นะครับสีเข้มสีอ่อนแบบนี้เนี่ยสีน้ำหมากที่อยู่ที่ผิวพระเนี่ยถ้าจะบอกว่าพระองค์นี้ผ่านการ ปรุงแต่งผิวพระให้ได้แบบนี้ ผมกล้าพูดเลยว่า เป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่าการที่จะเกิดสนิมทองแดงแบบนี้เนี่ย พระต้องผ่านกาลเวลา นะครับแล้วก็การเก็บของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าองค์นี้เนี่ยเขาเก็บดีเขาเก็บสมบูรณ์ เราเห็นร่องรอยแบบนี้ คือผมไม่ได้เอาพระไปล้าง นะครับถ้าล้างมาเราก็จะเห็นผิวเกลี้ยง พระที่ผ่านการล้างผมทำไว้คลิปหนึ่งนะครับพิมพ์นิยม5องค์ นะครับ มีพระองค์หนึ่งเนี่ยผ่านการล้างมา ร่องรอยความเหี่ยวย่นชัดเจนเพียงแต่ว่าที่เบ้าก็ดีสนิมก็ดีเนี่ยไม่เห็นเลย นะครับใครสนใจไปเพิ่มเติมไปดูตรงนั้น เพียงแต่ว่าถ้าเราได้พระเดิมๆมาแบบนี้เนี่ย เราเห็นอะไรเราเห็นความเก่าแบบนี้ไม่ต้องถามใครแล้วครับ คือ ด้วยกายภาพเนี่ยก็บอกเราได้แล้วเรื่องของอายุเนี่ยครับความเหนอะหนะที่ผิวพระนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงความเหี่ยว ที่เกิดขึ้น ผมเองนะครับไม่เชื่อมาก่อนว่า เนื้อโลหะจะมีความเหี่ยวจะเหี่ยวได้ นะครับไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยจนมีกล้องกำลังขยายสูงนะครับมาดูด้วยตัวเองนะครับเห็นร่องรอยความเหนอะหนะที่ผิวพระแบบนี้ คือผมเห็นของใหม่ที่ทำมาเนี่ยลักษณะเหนอะหนะแบบนี้เนี่ยก็ จะเป็นเรื่องของการเพิ่มเติมอะไรเข้ามาที่ผิวพระ ก็คือใช้สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย ฉีดนิดหน่อยเนี่ยก็หายหมดแล้วครับ แต่ถ้าเป็นพระเก่าพระที่ได้อายุเนี่ย ความเหี่ยวแบบนี้เนี่ยโดนสเปรย์แอลกอฮอล์ ไม่มีผลแล้วครับก็อยู่เหมือนเดิม นี่ครับเห็นรอยตามมุ้งเห็นรอยรากผักชีแบบนี้ไหมครับ คือผมไม่มั่นใจนะว่าบางท่านเนี่ยปฏิเสธเรื่องของกล้องกำลังขยายสูงหรือปฏิเสธการดูพระแบบนี้เพราะอะไร คือก็ไม่ว่ากันนะครับอันนั้นก็แล้วแต่แนวทางเพียงแต่ว่าผมเองผมอยากแนะนำสำหรับท่านที่ อยากได้พระเก่า อยากมีแนวทางที่ เป็นสากล นะครับไม่ใช่สากลในวงการนะครับต้องบอกว่าเป็นสากล ทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้กัน เราดูรายละเอียดเราเห็นความเก่าเราเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็นมวลสาร เราเห็นเม็ดแร่ที่อยู่ที่ผิวพระเราเห็นสนิม นะครับสนิมเหล็กที่มากับดินนวลตั้งแต่การพอก หุ่นเทียนนะครับจุ่มทาหุ่นเทียนตอนนั้นเนี่ยนะครับผิวพระติดอยู่แบบนี้ นะครับความเหนอะหนะแบบนี้ เกิดได้ยังไงนะครับถ้าไม่ใช่กาลเวลาเห็นไหมครับเห็นเม็ดแร่ฝังอยู่ที่ผิวพระไหมครับ มีสนิมของแร่เหล็ก ที่ผิว นะครับเรื่องของสนิมเขียวท่านไม่ต้องไป เน้นมากหรอกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าลองสังเกตดูว่าถ้าเรา คล้องพระเนื้อทองผสมเนื้อทองเหลืองเนี่ยนะครับ สักระยะหนึ่งโดนเหงื่อเนี่ยตัวสนิมเขียวก็ขึ้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่เกิดสนิมเขียวหรือสนิมหยกเนี่ยถามว่าน่าตกอกตกใจไหมสำหรับผมเองเนี่ยผมมอง เป็นเรื่องธรรมดานะครับการจะให้มีสนิมเขียวปกคลุมเนี่ยใช้เวลา แป๊บเดียวก็เกิดขึ้นแล้วครับ ไม่ได้เป็น เครื่องช่วยยืนยันอะไร เพียงแต่ว่าแบบนี้มากกว่าครับเรื่องของเม็ดแร่เรื่องของสนิมเรื่องของการผุกร่อนที่ผิวพระหรือแม้แต่การหลุดล่อนออกไปแบบนี้เนี่ยจริงๆมันเกิดตั้งแต่ตอนหล่อพระแล้วครับ ที่ผมบอกว่าตอนที่เผาหุ่นเทียนนะครับตอนที่ขี้ผึ้งมันละลายเนี่ยขี้ผึ้งบางส่วนเวลามันไหลเนี่ยมันก็จะชะเรื่องของตัวดินนวลเนี่ยติดออกมาด้วยบางส่วนเพราะฉะนั้นผิวพระก็จะไม่ค่อยเรียบหรอกครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เททองเข้าไปเนี่ย ผิวพระก็เลยจะมีลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านกาลเวลาไปด้วยแล้วเนี่ยนะครับยิ่งจะทำให้ผิวพระเนี่ยไม่เรียบแล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นคลื่นเห็นไหมฮะ รอยจีวรนี่คือจะเป็นคลื่นไม่ได้เป็นริ้วเป็นเส้น สวยๆหรอกครับถ้าเป็นเรื่องของการหล่อโบราณแบบนี้เนี่ย แล้วก็เรื่องของรอยตามมุ้งรอยรากผักชีเห็นไหมครับรอยเสี้ยนขวางไปขวางมาแบบนี้เราดูตรงไหนเราก็จะเห็น ท่านมีกล้องกำลังขยายสูงแล้วท่าน ดูพระที่ไม่ผ่านการล้าง แล้วเห็นสนิมทองแดงแบบนี้ ท่านก็บูชาได้อย่างสบายใจแล้วครับ ถ้ารู้สึกไม่มั่นอกมั่นใจไปเพิ่มเติมเรื่องของการ ตรวจสแกนเนื้อโลหะเนี่ย นะครับก็ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่60กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าท่านเจอระดับ65ขึ้นไปนะครับ70กว่า 75% นี่โอ้ท่านชัยโยเลยครับแบบนั้นนี่คือ 100% นี่ฮะเห็นเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ไหมเห็นแร่เหล็กก้อนนี้ไหมครับ ผมบอกแล้วว่าเรื่องของการจุ่มทาดินนวลเนี่ยนะครับ ใช้ดินเหนียวมากวน นะครับผสมขี้วัวนะครับ ผสมดินปลวกกวนเข้าไปเนี่ยมันเหนียวตรงนั้นนะครับ แล้วก็จุ่มเข้าไปจุ่มจนมีความหนา นะครับเราถึงจะไป ทับปอกอีกทีนึงกว่าจะได้หล่อพระ นี่ครับเราต้องเห็นแบบนี้สำหรับพระที่มีอายุเป็นร้อยปีแล้วพระหลวงพ่อเงินทำเยอะครับทำหลายยุค เพราะฉะนั้นเรื่องของตำหนิจุดตายเนี่ย มาถึงยุคนี้แล้วท่านต้องใช้วิจารณญาณแล้วนะครับ อย่า คิดว่าการดูพระผ่านกล้อง 10x เนี่ยโอ้โหเราคิดว่าเราเก่งเราดูได้อะไรได้นะครับก็บางท่านก็ดูได้จริงๆอันนั้นก็ยอมรับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยมากๆหามาใช้เถอะครับไม่แพงหรอกครับ หลักร้อยเองฮะกล้องกำลังขยายสูงเดี๋ยวนี้ นี่ครับเห็นสนิมเห็น สีส้มสีน้ำหมากสีสนิมแบบนี้ เราเห็นแบบนี้เราสบายใจเราจบแล้วครับ คือ หลายๆคนก็พูดคุยกันนะครับก็สำหรับคนที่เปิดรับเนี่ยก็ มันก็จะมีคำตอบอยู่ในตัว แต่สำหรับคนที่ไม่เปิดรับก็ต้อง คือถ้าคุยกันอย่างสร้างสรรค์เราก็ต้องบอกว่าก็หาเหตุผลมาหักล้าง นะครับแล้วก็ พระที่ คิดว่าแท้ว่าชัวร์ คำถามคือเมื่อ มาเข้ากล้องกำลังขยายสูง จะเห็นอะไร พระที่ไม่ได้ผ่านการล้างแล้วไม่เห็นสนิมเลย แล้วไม่มีร่องรอยความเหี่ยวย่นไม่มีรอยตามมุ้งรอยรากผักชีแบบนี้ จะอธิบายพระแบบนั้นยังไง ในขณะที่พระที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับมีสนิมทองแดงให้เห็นมีรอยตามมุ้งรอยรากผักชีเห็นไหมครับรอยเสี้ยนขวางไปขวางมาแบบนี้ แล้วก็มีผลการสแกนเนื้อโลหะที่มี ทองแดง 71.11% แบบนี้มีดีบุก 1.729 แบบนี้ จะอธิบายว่ายังไง แล้วทำไมพระที่ ไปสแกนแล้วไม่พบแบบนี้นะครับทองแดงประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอ รอยตามมุ้งรอยรากผักชี ถ้ามีจะต้องมีตัวอื่นที่จะทำให้เรารู้สึกดีเช่น มี ธาตุโลหะอย่างอื่นซึ่งมีราคาแพงกว่าเช่นมีนิกเกิลหรือว่ามีโครเมียม ผสมอยู่ให้เราเห็นนะครับก็จะเห็นผิวพระเนี่ยจะ ดูใสดูแวววาวนะครับเหมือนทองคำ เนี่ยครับเราเห็นไหมฮะเห็นรอยตามมุ้งรอยรากผักชีที่ผมบอกว่า ทำไมเราเห็นในพระที่ดู ดีดูมีอายุแล้วก็มีร่องรอยสนิมแบบนี้เราจะเจอ เห็นไหมครับแล้วก็เรื่องของความไม่เรียบที่ผิวพระเป็นคลื่นเป็นอะไรแบบนี้ ก็พูดซ้ำอีกทีครับ ท่านลองคิดตามนะครับท่านมีโลหะก้อนหนึ่งเนี่ยที่ท่านคิดว่าต้องมีค่าแน่เลยอาจจะเป็นทองคำ หรือเปล่านะครับหรือว่าทองคำผสมเงินเนี่ย ถามว่าท่านจะพิสูจน์ยังไงว่านั้นใช่ทองคำหรือเปล่า ถามว่าเดินเข้าร้านทองเขาใช้น้ำยาก็ดีอะไรก็ดีนั่นก็คือมันเป็นร้านทองที่ไม่ทันสมัย เครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่ดี แต่ถ้าท่านไปร้านทองที่ทันสมัยหรือร้านที่เขามีกำลังที่จะซื้อก้อนโลหะของท่านได้ก้อนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้วิธีการสแกนนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ปฏิเสธเรื่องการสแกนพระเนี่ยคือยังไม่ถึงเวลาที่ท่านมีโลหะมีค่าอยู่ในมือ ถ้าท่านมีโลหะที่มีค่าอยู่ในมือท่านต้องถามหาการสแกนเนื้อโลหะ เพราะว่ามันจะทำให้คนซื้อเนี่ยเขามั่นใจเขากล้าซื้อ บางคนเนี่ยยังไม่ทราบเลยนะครับยังเข้าใจว่าทองคำนี่แพงที่สุด ผมเองก็พยายามจะบอกว่ามันมีตัวอื่นอีก ในขณะเดียวกันโลหะที่หายาก นะครับทำไมมาอยู่ในพระหล่อโบราณ นะครับผมยังเชื่อมั่นในภูมิปัญญาคนโบราณว่าของที่เขา เสาะหามาใช้เนี่ยต้องเป็นของที่หายากล้ำค่ามีคุณวิเศษในตัว นะครับพระล่วงรางปืนที่ผมทำคลิปไว้ นะครับมีอิริเดียม 0.3 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ครับ มีออสเมียม 0.4% อย่างนี้ครับ ท่านลองไปหาดูนะครับว่าการมีโลหะแบบนั้นเนี่ยมันสุด พิเศษขนาดไหน เอาพระหล่อโบราณไปเนี่ยนะครับตรวจเจอเปอร์เซ็นต์ทองคำ 0.1% ยังดีใจ นะแต่ว่าเราไปเจอเรื่องของออสเมียมเรื่องของอิริเดียมอะไรแบบนั้นเนี่ยมันโอ้โหสุดพิเศษมากๆนะครับเจอ 0.3% อย่างเงี้ยเป็นไปได้ยังไงนะครับแสดงว่าต้องเป็นพระที่มีคุณวิเศษมากๆนะครับใช้โลหะที่หายาก เพราะฉะนั้นท่านที่มีอยู่ในมือนะครับ อยากแนะนำเหลือเกินว่า ให้ไป ตรวจวิเคราะห์ธาตุโลหะ นะครับโดยเฉพาะพระเก่าพระโบราณ นะครับ ท่านลองย้อนไปดูคลิปพระร่วงรางปืนของผม นะครับหรือว่าพระท่ากระดานแบบนั้นนะครับมีหลายคลิปที่ ผมแสดงให้เห็นถึงโลหะที่ หายาก มีราคาแพง นะครับนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าการที่อยู่ในเนื้อพระแบบนั้นเนี่ย พระองค์นั้นเป็นพระแท้เป็นพระเก่ามีอายุ แน่นอน นะครับเป็นพระแท้แน่นอนเลยเพราะว่า ของใหม่ไม่มีทางทำได้ของใหม่ไม่มีทางที่จะมีโลหะแบบนั้นผสมอยู่ นะครับเห็นเม็ดแร่ก้อนนี้ไหมครับ ก็เป็นสนิมเป็นแร่เหล็กครับเป็นสนิมผุเข้าไปในเนื้อแล้ว เห็นไหมครับรอบๆวงของ รอบๆรูของเม็ดแร่ตรงนั้นเนี่ยจะมีสีส้มๆเบลอๆอยู่แบบนั้น คือสำหรับผมเองอยากจะพูดว่าจุดจ่ายตังค์มันควรเป็นจุดแบบนี้ครับ เป็นจุดที่เราจะทำให้เราเห็นเรื่องของความเก่าได้ชัดเจน นะครับไม่ใช่ดูพิมพ์นะดูความเก่าเป็นหลัก นะครับอยากบอกนักสะสมไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลตรวจธาตุโลหะกันนิดนึงนะครับ องค์นี้เนี่ยตรวจด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope นะครับเครื่องละ2ล้านกว่าบาท เครื่องนี้เขาใช้ซื้อขายธาตุโลหะ ที่มีราคาแพงๆกันเนี่ยนะครับทองคำก็ดีเงินก็ดีโรเดียมพาราเดียมอะไรพวกนี้นะครับโรเดียมเนี่ยที่เขาซื้อขายกันเนี่ยเขาใช้เครื่องแบบนี้แหละครับตรวจวิเคราะห์กัน องค์นี้เจออะไรบ้างนะครับมีทองแดง 71.11 มีสังกะสี 24.75 มีดีบุกนะครับ 1.729 มีตะกั่วนะครับ 1.3 แล้วก็มีนิกเกิล 0.183 มีเหล็กนะครับ 0.837 ทีนี้ธาตุประกอบรองๆนะครับที่เราเจออะไรอีกนะครับเราเจอพาราเดียม 0.015 เจอเงิน 0.028 เจอรูทีเนียมนะครับ 0.01 มีอินเดียม 0.014 มีออสเมียม 0.075 นะครับสังเกตไหมครับว่า พอ สแกนด้วยเครื่องแบบนี้เนี่ยธาตุประกอบรองๆเนี่ยเราจะเห็น นะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็น โลหะโบราณเนี่ยการแยกธาตุโลหะเนี่ยเขายังแยกได้ไม่ดีคือจะมีธาตุประกอบหลายตัว แต่ถ้าเราเอาทองเหลืองสมัยใหม่ไปตรวจเนี่ยนะครับเจอไม่เยอะหรอกครับ คือถ้าเจอก็จะเจอโลหะที่ไม่ค่อยมีค่ามีราคาเนี่ยปนมา โอกาสที่จะเจอเปอร์เซ็นต์พาราเดียมเจอเงินเจออะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีหรอกครับ น้อย นะครับเห็นแบบนี้เห็นไหมครับเห็นคราบสนิม สี ส้มๆสีน้ำหมากแบบนี้กระจายอยู่ที่เนื้อพระไหมครับ คืออยากให้ คิดตามแล้วก็ลองคิดดูว่า พระที่มีอายุท่านจะเห็นอะไรครับเมื่อดูให้ละเอียดเมื่อซูมเข้าไปให้ใกล้ นะครับบางคนก็ยืนยันแต่กล้อง 10x อย่างเดียว นะครับสมัยสงครามโลกนะฮะเทคโนโลยีกล้อง 10x นี่ครับ ผ่านมาวันนี้แล้วนะครับ คุยกันจะไปดาวอังคารอยู่แล้วนะครับทำไมเราจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าใช้เทคโนโลยีที่มันดีขึ้น ชัดเจนขึ้น นะครับบางคนบอกว่าขาดเสน่ห์ไปนะครับไม่ได้ดูผ่านกล้อง 10x คือ เรื่องของเสน่ห์เรื่องของวิธีการเนี่ยก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม เพียงแต่ เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้ช่วยให้เรา เข้าใกล้ นะครับช่วยให้เราพิสูจน์ พระเก่าพระโบราณได้อีกระดับหนึ่ง นะครับบางอย่างเนี่ยคือถ้าเห็นอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยท่านมีลักษณะแบบนี้เนี่ย โอกาสที่พระที่ท่านสะสมอยู่เนี่ยจะเป็นพระเก่าเป็นพระแท้เนี่ยมีสูง นะครับท่านเชื่อผมท่านไม่ได้เสียอะไรนะครับ เพียงแต่ท่านจะมีแนวทางท่านจะมีอีก เทคนิคหนึ่งอาจจะมีอีกวิธีการหนึ่งที่เอาไว้พิสูจน์พระหรือว่าเอาไว้ดูพระด้วยตนเอง นะครับท่านดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้ทำคลิปแบบผมส่งรูปแบบผมเนี่ยนะครับไปให้ใครดูเนี่ยดูง่ายเลย ผมเชื่อว่านะครับอีกหน่อยเนี่ยก็ เสียงของ 10x จะเบาลงนะครับท่านลองพยายามไปดูคลิปใน YouTube ได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเซียนใหญ่ๆเซียนดังๆเนี่ยจะมาทำคลิปชี้ตำหนิเนี่ยน้อยแล้วครับคลิปไม่ค่อยออกแล้วครับ คลิปที่ออกมาตอนนี้ก็พูดในอีกลักษณะหนึ่งในแนวทางหนึ่งนะครับที่จะมาชี้ตำหนิชี้จุดตายเนี่ยน้อยแล้วครับ แล้วหลายๆท่านก็ทำตาม เซียนใหญ่นะครับเอาพระที่ตัวเองสะสมแล้วก็มาชี้ตำหนิบ้างมาชี้จุดตายบ้าง มัน ยุค 5G แล้วครับท่านลองถามตัวเองดูซิว่า แบบไหนที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยเห็นรายละเอียดของพระได้ดีขึ้น นี่ครับอย่างที่ผมบอกพลิกไปตรงไหนก็เห็นรอยตามมุ้งรอยรากผักชีทั่วไปหมดแล้วครับ ฝากไว้นะครับสำหรับแนวทางทางวิทยาศาสตร์แบบนี้ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองทุกท่านนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัย วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ